ฉันสวย พี่สัน พี่สันจ๊ะ พี่สัน เย็นนี้พี่สันว่างหรือเปล่าจ๊ะ ลำยองจะชวนพี่สันไปดูหนังอะจ๊ะ
เออ เออ พี่ยังไม่รู้เลยอ่ะ คือ เลิกงานพี่ต้องรีบกลับมาช่วยแม่ขายของอ่ะ
โธ่พี่สัน ลำยองอุตส่าห์ชวนน่ะ เขาบอกว่าหนังเรื่องนี้สนุกสนุก พระเอกอะล้อหล่อ นางเอกก็สวยสวย
หนังอะไรครับ
ซอมบี้ซอมบี้เปรตเดินดินค่ะ
หนังผีอ่ะ
หนังผีค่ะ
ทำไมไม่ดูกระจกล่ะหญิงนุชพี่ว่าน่ากลัวกว่านะ
ไม่รู้แหละเย็นเนี้ยลำยองจะแต่งตัวออกมารอ พี่สันจะปล่อยให้ลำยองคอยเกอร์ก็ให้มันรู้ไปสิ
นี่ลำยอง ไอ้สันให้เองตั้งสองร้อยน่ะแบ่งให้แม่มั่งสิ แม่มีเลขเด็ดนะพรุ่งนี้แม่จะไปแทงหวยสักยี่สิบสามสิบ
ไม่มีอ่ะหมดแล้ว
หมดแล้ว เองอย่าบอกนะว่าเองเอาไปซื้อเหล้ามาดองยาน่ะ
แม่อย่ามายุ่งกับความสุขเล็กๆน้อยๆของฉันได้ไหม
เองติดเหล้าเหรอ
เล่าเล่าอะไรกันล่ะแม่ โธ่ก็ไอยาดองที่แม่เคยให้จะกินนั่นแหละ
นี่เองกินพรวดพรวดอย่างกับน้ำเลยนะลำยอง
อย่ามายุ่งกับฉันได้ไหม นี่ฉันรู้นะว่าของฉันเนี่ยมันเหลือแค่ไหนจะขโมยฉันกินก็แล้วกันบอกพ่อด้วย ฉันจะไปทำงานโรงงาน
สาวโรงงานเย็บผ้าใจลอยพาหัวใจเศร้าซอยเหมือนรอยเย็บปักเสียบแทงร้องไปเรื่อยเพราะว่ามีคนแอบชอบเยอะ จริงๆแล้วดูดีๆเป็นคนหน้าตาดีแต่แต่งหน้าไม่เป็น
รูปพรรณสันฐานฉันอาจจะพลาด แต่เรื่องอย่างว่าฉันเป๊ะ
ดูคนอย่าดูที่ภายนอกจิตใจของข้าล้ำเลิศยิ่งกว่าหน้าข้านักอยากให้ท่านเห็นข้าตอนไม่ใส่เสื้อผ้า
รู้ว่าผัวเองซวย แล้วใครใช้มันเลือกผัวอย่างฉันล่ะ
ก็คุณนึกว่ามึงรวยไง
คิดไปได้นะว่าตัวเองเป็นนางฟ้า
ทำไม
จะได้เจอเทพบุตรจะได้นั่งกินนอนกิน <laughs> โน่นเนี่ยไอ้พวกที่นั่งกินนอนกินเนี่ยมันอยู่กันอยู่แถวสะพานฐานโน่นเนี่ย งานการไม่ต้องทำอะไรหรอกนอนหากินมึงอยากเป็นไหมล่ะ
ไอ้ตายมึงมึงด่ากูเป็นช่องคนนี้มึงด่ากูเป็นช่องคนนี้มึงด่ากูทำไมมึงด่ากูทำไมไอ้สัสไอ้พวกไอ้สวยไอ้
เออ เออ โถ่ย เมื่อไหร่จะเลิกว่าทีวะ
ไอ้
กินอยู่ได้ใช่ไหมไอ้ยาดองบ้านเนี่ย
เออกูจะกินทำไม
กินจนเป็นอีขี้เมาแล้ว
นี่มึงจะไปไหนไอ้สัสมึงจะทำอะไรฮะอ้าวนี่เฮ้ยนี่มันของกูไอ้นี่มันของกูนะมึงจะทำอะไร
ไม่ต้องคุมต้องกินมันแล้ว
ไอ้สัส
มา
อย่าด่ากู อย่าด่ากู อย่าด่าอย่าด่าของกู อย่าด่า